เมื่อผมกำลัง solo rank ไปร้อยดาวใน stream สด และด้วยความที่ผมเป็นฉีเม็ดส้มคนดูก็คอมเมนต์มาขอให้ผมเล่นฉีเยอะมาก
คลิป
นี้ผมก็จะบอกนะครับว่าเราควรจะหยิบฉีมาสู้กับ Florentino ใน draft ไหนให้มันคุ้มนะครับแล้วเราจะชนเลนกับ Florentino ยังไงให้มันชนะนะครับซึ่งใน rank นี้คนที่อยู่ rank นี้ก็จะรู้กันดีนะครับว่าการที่หยิบฉีมาเจอกับ Florentino ฉีมันก็ไม่ใช่ตัวแก้
และเนี่ย
Florentino นะครับซึ่งหลายๆคนยังมี mindset ที่ผิดนะครับบอกว่าฉีมันเป็นตัวแก้ฟอร์เรนนะครับมันไม่ใช่นะครับไปรุ่นแต่ว่าฉีเนี่ยมันเป็นตัวที่เขานิยมหยิบมาใช้ดักคัด
เพียง
Florentino กันหลายๆคนก็จะไม่เข้าใจใช่ไหมครับเอ้ยการดักคัดคืออะไรเพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวเบสไปเล่นให้ดูในเกมนี้ไปกันเลยสร้างช่องนี้ขึ้นมาเพื่อให้ทุกคนโซโล่ขึ้นคอนขึ้นซูขึ้นร้อยดาวได้ด้วยตัวคนเดียวนะครับและทุกคนสามารถทำได้เพื่อนๆตอนนี้ผู้ติดตามผมหนึ่งแสนแล้วขอบคุณทุกการสนับสนุนนะครับมุ่งหน้าสู่สองแสนผู้ติดตามไปด้วยกันวัยรุ่นย่ำกระหม่อมกดติดตามเบสหนึ่งทีแล้วไปลุยคอนเทนต์กันเลยนะครับอย่าเพิ่งคิดว่าตัวเองทำไม่ได้นะเว้ยเพื่อนสู้ก่อน
ผมเลย ฝาก อย่าเพิ่งข้ามนะครับทุกคนเบสขอแนะนำพ่อมด Clever Pay
ที่สายเปย์เกมไว้วางใจกันที่สุดและตอนนี้คนเติมที่นี่เยอะมาก
การันตีจากผู้ใช้จริงถึง สามแสน คนรวมถึงตัวผมด้วย
สะดวกรวดเร็วปลอดภัยแล้วก็ไว้วางใจได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเบสบางทีเบสเติมเป็น stream เลยคนดูก็รู้ขั้นตอนนี้สำคัญที่สุดเลยนะครับคือการใส่
และ
Code MYRMIE ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ข้างบนจอที่ขึ้นไว้ตรงนี้นะครับจะทำให้เขา support เบสต่อนะครับจะได้มีกำลังใจลงคลิปให้คนดูดูแบบนี้นานๆนะครับเปย์ให้คุ้มเปย์ให้ฉลาดต้อง
เบส
Clever Pay นะครับไปดูเกมกันต่อเลยแน่นอนครับช่องเรามาถึงก่อนจะไปเล่นเกมก็ต้องมาดูหน้า
แน่
draft กันก่อนนะครับใครกดข้ามที่ผมตีมือนะครับห้ามข้ามหน้า draft เด็ดขาดนะครับเพื่อนๆจะไปข้ามตอนที่ผมแบบแจกหรือว่าไปเอ็กอะไรก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าตอนหน้า draft เนี่ยผมขอเลยว่ามันเป็นความรู้สำหรับพวกคุณทุกคนนะครับอ่ะมาเราดูกันเลยดีกว่าครับตอนนี้ว่าหน้า draft เป็นยังไงกันบ้างครับฝั่งตรงข้ามเขาก็แบนมาทางหน้าของแอนเนตแก๊กแล้วก็กัวน่าเนาะส่วนฝั่งเราก็แบนเอลสูตีมี่แล้วก็เอนโซตอนนี้ฝั่งเราก็หยิบมาเป็นไฮยาเตะนะครับซึ่งก็เป็นตัวที่แย่งกันหยิบเนาะเอาปกติแล้วจริงๆแล้วการหลักการ draft ตัว solo rank มันจะเป็นอย่างนี้นะครับเพื่อนๆถามว่าเอ้ยเราจะรู้ได้ไงว่าเราควรจะเล่นอะไรการ draft ตัวใน solo rank ต้องใช้หลักการนี้เสมอนะครับนั่นก็คือหลักการ draft ตัวให้เข้า comp ครับ draft ตัวให้เข้า comp คืออะไรก็คือการที่เรา
มัน
draft ตัวให้เข้ากับเพื่อนข้างบนที่เขาหยิบตัวมาแล้วอ่ะอย่างเช่นตอนนี้เราหยิบฮายามาฝั่งเขาหยิบคาเฟ่ก็เป็นตัวที่เคาน์เตอร์กันอยู่แล้วตรงๆแล้วก็อลิสมาอ่ะเขาดูอาจจะมองเฮ้ยอลิสหยิบมาทำไมเอ้ยดาวฟรีไม่ใช่นะครับอลิสนี่มันเป็นตัวที่แก้ฮายาเตะได้แบบโคตรน่ารำคาญเลยครับวัยรุ่นและ rank แบบเก้าสิบดาวจะร้อยดาวอย่างนี้ไม่มีมาเดินหาแน่นอนแหละครับเบสไม่งั้นโซโล่ดาวผมก็ไหลไปเรื่อยแล้วครับ <laughs> ฝั่งเราก็หยิบมาเป็นเทนกับอิกนิดนะครับนั่นก็ถือว่าเป็นคู่กลางที่ทรงพลังใช้ได้ครับแต่ว่า ซี ซี อาจจะไม่ได้ชัดเจนมากแต่ว่าพอปู่ก็สแปมรัวๆก็ถือว่าน่ารำคาญใช้ได้เลย
แล้วครับ
phase นี้ฝั่งตรงข้ามก็ตัด Florentino ไปนะครับเพราะว่า Florentino เป็นตัวที่แก้เทนแล้วก็แก้อิกนิดได้อย่างแบบเด็ดขาดมากๆแบบเรียกได้ว่าหมดสภาพหมดทางสู้เลยนะครับความหนักใจก็มาอยู่ที่ผมบ้างครับใน
ทีนี้
phase ต่อมาที่ผมต้องเป็นคนเลือกบ้างนะครับผมก็ต้องคิดว่าเฮ้ยผมจะ offlane ตัวไหนมาสู้กับ comp นี้ดี
ซึ่งผมแนะนำให้กำฉีมูราดแล้วก็ซูก้าไว้ในมือก่อนนะครับเพราะว่าสามตัวนี้มีคุณสมบัติในการสู้เอรันดอร์ได้ดี
และผมก็ลุ้นให้ทีมกดเอรันดอร์แต่สรุปเพื่อนก็ไม่กดแต่ผมเข้าใจได้ครับเพราะว่าเอรันดอร์โดนคาเฟ่เป่าหายได้ครับในช่วงคนดูก็คงจะงงอีกใช่ไหมครับอ้าวแล้วพี่เบสไปรู้ได้ยังไงนะว่าเราจะต้องหยิบซูก้าฉีแล้วก็มูราดเพื่อหยิบมารอเผื่อเราจะเจอเอรันดอร์แล้วเราก็เจอเอรันดอร์จริงๆเลยพอคือเราเล่นมาจน
และเลด หนึ่ง
rank ถึง สูงแล้วเราจะเข้าใจ draft ไปเองครับแล้วเหตุผลที่ สอง แบบตามหลักการก็คือฮายาเตะอิกนิสเทนเนี่ยแพ้เอรันดอร์แบบราบคาบรวมถึงกระทั่งฉีด้วยแต่ว่าฉีก็ยังมีลูก flick ผลักไงก็ไม่ได้แพ้แบบอะไรขนาดนั้นถ้าไม่ได้โดนแบบว่าโอ้โหมาโถมกันหนำแบบเราเสีย skill หนักๆอะไรอย่างเงี้ยผมก็ตัดสินใจกดฉีไม่เลือกมูลากับแพนด้าเพราะว่าฉีเนี่ยผมต้องการจะเพิ่ม ซี ซี ให้กับทีมนะครับเพราะว่าเทนรับงานหนักแน่นอนตอนแรกเห็นแค่ Florentino ผมก็คิดในใจเฮ้ย Florentino ยังไงเทนก็พอที่จะรับได้แหละแค่ตัวเดียวอ่ะถ้าเกิดว่าโดนฟอร์แปดแต่พอมันมีเอรันดอร์มาอีกตัวน่ะผมรู้สึกว่าเทนตอนนี้เขาจะเดินยากมากๆเพราะฉะนั้นผมเลยเลือก offlane มาช่วยประคองให้ทีมมี ซี ซี มากขึ้นครับในขณะที่มูลากับแพนด้าเนี่ยหายไปจากเกมแน่นอนครับมูลาไม่มี ซี ซี สองเลยซูก้าคือ late อย่างเดียวรอกระโดดเอรันดอร์อย่างเดียวซึ่งผมมองว่ามันอาจจะไม่ถึง late ก็ได้ครับสูงๆอย่างเงี้ยนะครับผมจะค่อนข้างให้ความสำคัญกับตำแหน่ง
ใน rank
roam มากๆถ้าเกิดว่าตำแหน่ง roam เดินไม่ได้ทุกตำแหน่งก็ตายกันหมดก็ประมาณนี้ครับสำหรับความรู้หน้า
นะครับ
draft ที่เบสนำมาฝากเพื่อนๆในเกมนี้ที่กำลังจะมุ่งหน้าไป เก้าสิบ ดาวถ้าพร้อมแล้วไปดูในตัวเกมกันเลยมาครับในช่วงต้นเกมแบบนี้รีบออกรองเท้ามาก่อนนะครับแล้วก็รีบวิ่งเข้าเลนให้ได้นะครับแล้วก็ขายรองเท้าทิ้งตอน
ไป
สิบเก้า หรือ ยี่สิบ วิเนาะอย่าขายเกิน ยี่สิบเอ็ด นะครับเพราะว่ามันจะไม่ได้ตังค์คืนนะครับถ้าเกิดว่าเราได้ตังค์คืนมาปุ๊บ step ต่อไปก็คือการที่เรามาซื้อเจาะเกราะเล็ก double click ไปเลยนะครับเพราะว่าในช่วงต้นเกมแบบนี้ดึงไปจนถึงทางด้านของ timing มังกรใหญ่การที่เราออก damage มาก่อนมันก็จะมี damage มากกว่าฝั่งศัตรูเนาะทำให้เราอาจจะชนะ fight ในมังกรใหญ่ก็ได้จังหวะนี้ผมก็ออกไปเคลียร์
จังหวะ
creep ปกติเลยนะครับแบบไม่มีเชิงอะไรเท่าไหร่เพราะว่าเรามีเทนที่จะรอช่วยเราอยู่เนาะแต่จังหวะนี้ฟอร์เรนก็เหมือนจะรู้ตัว rank มันสูงครับทุกคนฝั่งตรงข้ามระมัดระวังตัวกันอยู่แล้วเราก็พยายามมาตัด creep ตัวเล็กตัวน้อยให้หมดหาความได้เปรียบเพื่อที่จะได้รวยกว่านิดนึงรีเวลเยอะกว่านิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็เป็นปกติเนาะที่แบบ roam เรามาช่วยก็ต้องคว้าความได้เปรียบตรงนี้เอาไว้เวลาที่เรายืนเลนเนี่ยอันนี้สำคัญนะครับไม่ใช่เราจะยืนเฉยๆไปเรื่อยครับเราต้องรู้เลยหนึ่งคือเขาจบไหนสองคือเขาอยู่อะไรเขาอยู่ไหนกันบ้างเนี่ยอ่ะเบสเห็นแล้วเออโดเรียอยู่ข้างล่างกับคาเฟนี่นะอะไรอย่างเงี้ยเขาทำอะไรกันอยู่นะเอรันดอร์อยู่ไหนจบไหนเนี่ยตอนเนี้ย
ครับ อ้าวผมเจอ Florentino ที่เขาเล่นฉีตามเมื่อกี้นี่อ้าวสลับกันเหรอ
คือผมกดเจอคนเดิมตาที่แล้ว
อ้าวตอนนี้เขามาเล่นฟอร์เรน
คือสลับตัวกันเล่นเมื่อกี้เบสเล่นฟอร์เขาเล่นฉี
สลับกันตอนนี้ผมเล่นฉีเขาเล่นฟอร์เรน
อ่ามาครับตั้งใจหลังจากนี้สำคัญมากๆแล้วนะครับเป็น timing ที่ถ้าเราเคลียร์ wave นี้ไม่ได้เราจะไม่ได้ไป fight มังกรใหญ่ครับซึ่งใน rank สูงเนี่ยจะมีประเด็นกันตรงนี้เยอะมากถ้าเกิดว่า offlane ออกไปแหลมหรือว่าเราไม่มีข้อมูลที่ดีมากพอเนาะเพราะฉะนั้นตอนนี้ผมจะแคมป์ถามว่าผมยืนนิ่งทำอะไรอะเบสไม่ออกไปเคลียร์ creep ว่าผมกำลังรอเอรันดอร์โผล่นั่นเองครับอ่าเอรันดอร์มาพอดีเลยครับพูดปุ๊บมาปั๊บนั่นแหละนี่คือเหตุผลที่ถ้าเพื่อนออกไปแหลมจ่อเมื่อกี้เป็นไงถ้าเพื่อนอดใจไม่ไหวออกไปเคลียร์
เพราะว่า
creep เรียบร้อยครับซีฟู้ดเราไม่ต้องรีบที่จะวิ่งไปมังกรใหญ่ก่อนเขาครับถ้าเกิดว่าป่าเขาจบบนยังไงเราก็ไปทีหลังครับทำใจรอได้เลยครับแต่เวลาไปก็เดินอ้อมหน่อยนะครับเพราะว่าเราอาจจะโดนดัก
คือ
gank ได้ถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้ไปโผล่ตรงอีกนิดตรงเราจะเดินไปมังกรใหญ่ได้ก็ต่อเมื่อ
เนี้ย
สอง คน Florentino แล้วก็เอรันดอร์เมื่อกี้เขาโผล่ซึ่งตอนนี้เขาโผล่แล้วเห็นป่ะเบสเลยวิ่งมาเลยแบบไม่กลัวแล้วบางคนยังเดินตัดกลางน้ำมาแบบนี้ไม่ได้นะครับจังหวะนี้เจอคาร์นี่เข้ามา
ครับ
flick ผลักแบบนี้เข้ามา skill สองครับแบบนี้แล้วเก็บคาร์นี่มาได้แล้วจะมีเบิร์ดฉลามเข้ามาลึกครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับเบสตัดตัวสำคัญได้แบบนี้ทำให้เพื่อนเราได้มังกรใหญ่มาแล้วก็ล้มลงไปก่อนแบบนี้แล้วมีเทนไถฟลอเรนโตมาสวยจัดครับเราเอายังไงกันต่อครับแบบนี้แล้วเขามาใส่แบบนี้ครับเอายังไงครับโอ้แล้วเหมือนจะเล่นต่อครับเพื่อนเหมือนจะติดลมกันแล้วโบบาลอนครับตัว
โอ้ไทยสวยจัด
late แต่ยังกระเทียต้นครับแบบนี้ว่ายังไงครับสองวิผมกำลังจะลืมตาดูโลกทำหน้าที่ของเราเสร็จเรียบร้อยก็กลับเลนครับรีบมาฟาร์ม
ครับ
creep เลนครับเอาไว้ง่ายครับหลักการเดิมครับกฎเหล็กเวลาเล่น offlane สำหรับเบสนะครับให้โอกาสตัวเองกล้าเล่นหนึ่งครั้ง
อืม
ถ้าพลาดก็ save ยาวฟาร์มจนกว่าตังจะกลับมาเท่า offlane ฝั่งเขาแต่ว่าเมื่อกี้เป็นไงตามกฎเหล็กของเราเบสเบสเข้าไปเล่นแล้วได้ไหมเบสได้คาเฟ่มาเพราะฉะนั้นแล้วตอนนี้เราก็ยังห้าวต่อได้ครับนี่คือกฎเหล็กที่เบสใช้เวลาเล่น
ประมาณนั้นแหละครับ สำหรับโหมดคิว
offlane เลยนะครับอ่ะจากนั้นก็รีบกลับมาเข้าเลนครับเพราะว่าเวลาที่เราจะรู้ตัวว่าเราเล่นฟอร์เรนเอ้ยไม่ใช่เล่นฟอร์เรนเฉยๆเล่น offlane ได้ดีหรือยังอ่ะเราต้องดูด้วยนะครับว่าเฮ้ยการเงินเราเอาการเงินเป็นหลักครับใช่อันนี้สำคัญที่สุดนะครับการเทียบการเงินนี่ถือว่าดีที่สุดแล้วนะครับไม่ใช่เทียบสกอร์คนต่างเคลียร์เสร็จแบบนี้ผมมีเพื่อนมาดักครับก็เลยเข้ามา
ต่าง
flick ผลักแบบนี้ครับแล้วมีอีดีเข้ามารอซ้อนแบบนี้ไม่พลาดครับเก็บ florentino มาได้และเอรันดอร์ก็เหมือนจะมาปิดเบสเหมือนกันครับแต่ว่าเป็นอีติสเบสที่มาดักรออยู่แล้วก่อนครับก็ถือว่า mage เราฉลาดมากครับใน play นี้โซโล่แล้วเนี่ยครับรู้วิธีการเจอกับ florentino หรือยังครับสังเกตป่ะว่าเบสไม่ได้ไปดักฟอร์เรนเลยนะเบสไม่ได้ไปดักฟอร์เรนแบบมูลาดเลยนะ get มาเบสจะรอเล่นจังหวะที่มีเพื่อนมาซ้อนแบบนี้ ถ้ามีเพื่อนมารอ gank ที่เลนเราเมื่อไหร่เพื่อนๆสามารถใส่เต็มได้เลยครับนี่เข้าใจการเล่นฉีเจอฟอร์เรนมากขึ้นหรือยังครับหลายคนชอบถามพี่ครับฉีเจอฟอร์ใครชนะ
เพราะว่าอะไรครับ
ถ้าคุณไปใส่ตัวตัวคุณก็แพ้ครับถ้าว่ามันเราก็เหมือนก้อนเนื้อก้อนหนึ่งอะถูกป่ะแต่ถ้าเกิดว่ามีเพื่อนมาเลนคุณเมื่อไหร่ไม่ว่าจะป่าไม่ว่าจะ mage คุณต้องเซตแบบนี้ให้ได้ครับกล้าเล่นกล้าลุยผลักให้แม่นครับเนี่ยคือการที่เล่นฉีชนะฟอร์ต้องเล่นแบบนี้ครับแล้วแบบนี้มันไม่ได้เรียกว่าชนะทางหรอกครับการที่เราจะชนะทางจริงๆมันต้องอย่างแบบเจอหมีเจอมูลาดผมกระโดดเข้าไปผลักปุ๊บแล้วหายเลยสามารถดักทุกพุ่มเขาไม่กล้าเดินเข้ามาทำให้เขาหลอนได้นั่นแหละ
ซื้อกับข้าวอยู่ครับกินข้าว ถามว่าแล้ว
คือการที่ตัวละครเราชนะทางครับไม่ใช่แบบนี้นะ อันนี้เขาเรียกว่าการดักคัดนะครับแน่นอนครับตอนนี้
และครับ
timing นรกมันกลับมาแล้วครับ timing สี่นาทีครับตอนนี้ก็ต้องมาดูรูปเกมมันต่อครับว่าเป็นยังไงแน่นอนครับ timing offlane เบสบอกทุกคลิปครับเคลียร์เสร็จก็เชื่อมกลางเคลียร์เสร็จก็เชื่อมกลางวันนี้รู้สึกผมจะติดอ่างบ่อยนะโทษทีนะครับแน่นอนครับ
แน่นอน
offlane เคลียร์เสร็จก็เชื่อมกลางเคลียร์เสร็จก็เชื่อมกลางครับแบบนี้ทำให้ชินเป็นนิสัยครับเผื่อมันมีประเด็นจะได้เล่นได้ครับจังหวะนี้เห็นโดเรียนจะแหลมจริงๆกันแล้วเบสเข้ามา flick ผลักแบบนี้ให้เพื่อนในต่อเข้ามา skill สองปิด damage ไปได้เหมือนจะโดนใบมาฉีก็ไม่ค่อยชอบอันนี้เท่าไหร่โดนใบแบบนี้ก็เหมือนจะมีอาการแต่ก็ยังออกมาได้ด้วยรองเท้ากันซีซีครับเห็นประโยชน์ของการเคลียร์เติมเคลียร์เติมหรือยังครับเพื่อนๆเห็นไหมถ้าเกิดว่าช็อตนี้เพื่อนๆแช่เลนไม่ได้มาเพื่อนๆจะมีช็อตนี้เกิดขึ้นไหมครับไม่มีเห็นไหมนี่คือข้อดีของการเคลียร์เติมแต่ที่สำคัญคืออะไรครับเวลาจะเคลียร์เติมต้องกลับมารับ
นั่นแหละครับ
creep เราให้ครบสามตัวแบบนี้หรือว่ากลับมารับ creep เราให้ครบหนึ่ง wave นั่นเองนะครับแล้วจังหวะนี้เหมือนจะมีประเด็นในป่าแล้วเหมือนเอดอจะเข้ามาแบบนี้แล้วเบคเข้ามาดักพุ่มนี้ครับแต่รู้สึกว่าเลือด florentino จะเยอะเกินไปครับก็เลยที่จะถอยออกมาก่อนไม่ดีเท่าไหร่ครับ florentino เห็นไหมเราเดินเจอ florentino เห็นไหมเบคก็ต้องให้ให้เขาต้องถอยให้เขาอะ get ปะไม่ใช่ว่าเออเจอฟอร์เรนเมื่อกี้ถ้าเบคไปผลักหาว่ามันผลักเล่นได้ไหมมันก็ได้แต่ผมเชื่อว่าถ้าผลักแล้วปิดไม่ลงเราจะผลักไปทำไมอ่ะเราไม่เก็บ ulti ไว้ผลักตอนที่เพื่อนเรามาไม่ดีกว่าหรอถูกปะอ่าการเล่นให้คุ้มจ่าย skill ไม่ให้เปลืองเพราะว่าถ้าเกิดผมผลักไปแล้วเมื่อกี้เนี่ยผมปิดฟอร์เรนไม่ลงและเอรันดอร์เขามาผมจะเหลืออะไรเล่นไหม ผมจะเหลือไหมไม่เหลือก็เหลือ skill หนึ่ง skill สองซึ่งถ้าฉีเหลือ skill หนึ่ง skill สองไม่มี ulti ก็คือจบยิ่งไม่มี flick อยู่แล้วตอนนี้ยิ่งยิ่งไม่ควรเล่นเลยครับอาจารย์ florentino ครับเหมือนจะไล่ลามเทนมาก่อนเป็นตัวที่ florentino ชนะทางนะครับแต่ว่าตอนนี้ยังไงครับเทน warp กลับบ้านแบบนี้ฝั่งตรงข้ามมีข้อมูลครับเลล่าเรากำลังจะโดนครับเห็นไหมครับแล้วจังหวะนี้เบคก็จะโดนเหมือนกันครับโอ้แล้วเทนถ่ายมาแบบนี้ไม่โดนด้วยครับแล้วเบคต้องพยายามจะเข้าไปช่วยเพื่อนแล้วผลักแหลมแผ่วันนี้แต่ก็ช่วยเทนไม่ได้ต้องออกมาก่อนครับเลือดหลังปั๊มไม่มีเอาแล้วเหมือนจะแหลมเข้ามาครับเอรันดอร์แล้วเหมือนจะไซหน้ามาเบสดักได้เอาแล้วครับแบบนี้โอ้แล้วเรียบร้อยครับ florentino จะล้างแค้นให้เพื่อนครับโอ้ยหล่นเลยนะครับแบบนี้ไปมีอย่างไรไอทีมันครับแบบนี้เพื่อนผมมาบ้าครับเอาหน้าเข้ามา face check แบบนี้เพราะว่ามีตัวแข็งอยู่และเหมือนว่า florentino จะดอกไม่โดนแบบนี้ก็ไม่พลาดนะครับแบบนี้โอ้โห หล่นเลยนะครับแบบนี้กระบี่หล่นครับคือการเล่นฉีเจอฟอร์เรนที่ถูกต้องเพื่อนๆ
นี่แหละครับ
get หรือยังครับเล่นจังหวะสองหาดักจังหวะสองนะครับสไตล์แบบว่ามวยฝีมือครับนี่เพื่อนเข้าใจกันแล้วนะครับฉีเจอฟอร์เรนให้ชนะต้องเล่นยังไงเล่นแบบนี้นะครับไม่ใช่การที่คุณเจอฟอร์เรนคุณไปดักพุ่มแล้วคุณก็ไปดัก burst เขาโป้งเขามีของแทงเขาลำสวนคุณตายจบเลยนะครับใครดูแล้วเข้าใจ
เพื่อน
stop แล้วคอมเมนต์ใต้คลิปเดี๋ยวนี้เลยครับว่าเจอฉีเจอฟอร์เรนให้ชนะเล่นยังไงคอมเมนต์เลยถ้าเกิดว่าเข้าใจผม
และหน้าที่ของ
offlane เมื่อเราชนะเลนแล้วมีอะไรกันบ้างนะครับคนดูก็คงจะสงสัยใช่ไหมครับหนึ่งเลยถ้าตัวละครเราดักเก็บศัตรูได้ก็ลองมาดักเก็บป่าเขาดูแต่ช็อตนี้เขาเห็นเราแล้วเราควรจะดักต่อไปไหมก็ไม่ควรแต่ว่าช็อตนี้ผมก็ยังมาจุกจิกครับคือเล่นให้มันจุกจิกเล่นให้มันแบบน่ารำคาญให้มันดูแบบฝั่งตรงข้ามคิดในใจแบบด่าเราในใจอะไรอย่างเงี้ยครับอ่ะแต่ถ้าเกิดว่าตอนนี้ก็มารอหาเล่นได้ครับเบสผลักไม่โดนเนาะเอรันดอร์ช็อตนี้ก็ถือว่าเขาก็พิ้วอะครับแรงนี้มันไม่มีอะไรแน่นอนหรอกครับเราก็ต้องเล่นกันไปโอ้แล้วช็อตนี้เบสดักช้าไปหน่อยครับนับได้ใจครับแต่ว่านับช้าไปวิหนึ่งนี่ครับกำลังจะนับแบบอ่านใจเขาแต่ว่าช็อตนี้เอรันดอร์ก็ไม่รอดอยู่ดี
ใบผมแน่เลยอลิสอะ ดูทรงแล้วปึ๊บ
คือมันไม่มีอะไร
ครับไม่มีอะไรตายตัวนะครับเมื่อคุณชนะเลนแล้วคุณจะ warp ไปช่วยข้างล่างหาจังหวะพลิกผลักก็ได้แต่ว่าช็อตเนี้ยผมมาเห็นตรงกลางแล้วเอรันดอร์กำลังโดนโบบารอนกำลังอย่างเชิงกันอยู่แล้วผมมาบีบสอง หนึ่งก็มีโอกาสจะได้แต่ผมผลักไม่โดนก็อ่ะก็ว่ากันไปตามภาษาครับไหลไปตามแล้วเราก็ต้องอย่าลืมที่จะกลับมารับ
เกม
creep เราให้ครบสามตัวนะครับยิ่งตามหลักแล้วมันก็ต้องสลับแต่ถ้าเกิดว่า solo rank อ่ะเพื่อนเขาไม่ได้ขึ้นมาคุณก็อย่าทิ้งเลนไปดื้อๆนะครับไม่ใช่ว่าเอ้ยตามตำราเพื่อนสลับแล้วก็เดินไปเลยเอาทิ้งบนก่อนเราจะได้บนเขาแล้วทิ้งไปแบบนี้นะครับเพราะว่านี่คือโซโล่นะครับคุณอย่าเพิ่งไปมั่นใจว่าเพื่อนจะสื่อสารเคสกันแล้วเข้ามาเผาแบบนี้เอาละครับเดี๋ยวจะมีจังหวะครับนี่เห็นไหมเนี่ยครับมันก็ปิดฟอร์เรนไม่ลงอ่ะเพื่อนๆดูนี่ขนาดผมชนะเลนนะแล้วผมเข้ามาใส่เต็ม combo แบบเนี้ยคนดูคิดดูมันปิดไม่ลงครับแล้วถ้าเกิดว่าเราหมดก๊อกแล้วอ่ะเราหนึ่ง สาม สอง สามปิดไปแล้วอย่างเงี้ยแล้วถ้าปิดเขาไม่ลงในกรณีที่อันนี้ขนาดผมเกมนำนะแล้วถ้าเกมทรงๆหรือว่าเขานำเรา item เขามีเกาะสองชิ้นอะไรเงี้ยแล้วคุณคิดดูดิเขาลำสวนเรามาเราก็เป็นแค่ก้อนเนื้อครับที่เราไม่มีอะไรจะหนีแล้วอะไรเงี้ยถ้าไม่มี flick ก็คือจบเห่เลย get ไปครับนี่คือเหตุผลที่บอกบอกว่าฉีมันไม่ได้ชนะฟอร์เรนถ้าเกิดตัวตัวกันแต่ว่ามันสามารถเคาน์เตอร์ดักคัดแบบนี้ได้อ่าผมว่า get คลิปเนี่ยคนดูน่าจะ get ละอันนี้คือ
อ่ะ
timing ที่เราต้องสลับเลนแล้วเพราะว่าฮายาวิ่งขึ้นมาแล้วเห็นป่ะโดยโดยปกติแล้วแบบนี้รู้หน้าที่ตัวเองครับไม่ต้องให้ใครบอกก็ต้องเราก็ต้องรู้แล้วใช่ไหมแล้วเข้ามาผลักแบบนี้ครับโดนเลนแล้วเหมือนจะเสียจ่ายล้างไปเหมือนกันแล้วเจอคาเฟ่แบบนี้เบสก็ตัดใจจะอยากเข้าเหมือนกันแต่ก็ยังชั่งใจไว้ก่อนครับเกมแบบนี้ถ้าพลาดไปแล้วเสียคือเสียยาวครับเราไม่รู้ว่าเขามีอะไรหรือไม่มีอะไรบ้างเมื่อกี้เขาเสียอะไรบ้างเราก็ได้แล้วอย่าทอนเขาชอบพูดกันในศัพท์ในวงการเกมครับแต่ก็คือเอาง่ายๆได้ก็อย่าไปเสียอะไรมาเนี่ยครับให้เขาดูเข้าใจง่ายๆนะครับแล้วจากนั้นก็มาตัด buff ครับจังหวะนี้เพราะว่าทางด้านของเอ็นดอร์ก็ติด wave กลางอยู่เราอย่าไปกักสกง skill นะครับยัดเลยเนาะเวลาเวท buff ศัตรูครับแต่จังหวะนี้โอ้โห
โอ้แล้วเอา buff กันไปแบบ
แบบนี้ครับโอ้ก็ไม่ดีนะครับ mana ผมก็จะหมดแหละครับโอ้ถือว่าแผ่นสะดุดเลยนะครับแบบนี้ก็ต้องไปต่อครับโซโล่มันก็แบบนี้ตอนนี้ก็เข้าสู่ช่วง timing แปดนาทีเก้านาทีแล้วล่ะครับมันก็ต้องมาดูกันนะว่าจะเอายังไงต่อแต่ว่าตอนนี้ตามหลักก็คือเพื่อนเขาปล่อย dark มาล้างล่างเนาะตอนนี้ creep บนมันก็ไม่ได้แบบว่าแย่มากมันก็ทรงๆอ่ะคือตอนนี้ wave เราทำมาสวยใช่ปะ เราต้องหาจังหวะ flick ผลักให้เพื่อนแล้วครับเพราะว่ามันเป็นเกมทีเด็ดทีขาดเนาะถ้าเราเซตดีๆก็อาจจะไม่ถึง late ก็ได้แต่ช็อตนี้เบสจะเข้ามาหาจังหวะแรกเห็นปะตอนนี้เหมือนโดเรียจะรู้เห็นว่าเขา flick ออกเลยเพื่อนๆดีว่าตอนนี้ผมก็มีข้อมูลแล้วเฮ้ยโดเรียไม่มี flick นะรอบหน้านี่เจอกันแน่นะครับเหมือนเขาอ่านผมออกเมื่อกี้ผมก็จะทำจริงๆแต่ว่าพอเขา flick ไปปุ๊บผมก็ต้องหาจังหวะเข้าทำใหม่นั่นเองครับแต่ว่าช็อตนี้ครับผมมีตัวแข็งอยู่ซึ่งถ้าคุณอยากจะเล่นฉี่ให้ให้โหดหรือว่ามี Impact ต่อทีมเนี่ยคุณต้องหาจังหวะเข้ามา flick ผลักแบบนี้แล้วโอ้โห หายเลยนะครับแบบนี้โอ้แล้วมันยืนซ้อนกันแบบนี้ไม่พลาดนะครับแล้วไหลมาต่อทางด้านของคาเฟ่ครับคนดูถามว่าเอ้ยตัวแข็งมันดียังไงแล้วใช้ยังไงเนี่ยครับเวลาเรากดตัวแข็งไอ้ดาบวิก็จะลอยขึ้นมาให้เราใช้งานต่อทันทีครับ get ไหมอ่านี่คือเหตุผลที่นักแข่งเขาชอบใช้กันพอเราได้ดาบวิปุ๊บสมมติเรากดแข็งมาทำไมคนดูอาจจะงงพี่ตัวแข็งมันดียังไงและมันควรจะใช้ตอนไหนทำไมผมเห็นนักแข่งเขาชอบเก็บตัวแข็งไม่ใช้แทบจะ late game หรือบางทีโอ้โหเหนียวไปจนถึงแบบดาบสิบห้ายังไม่ใช้เลยเขาจะใช้ในจังหวะสำคัญสำคัญแบบ make play ใหญ่ๆแบบนี้เพราะว่าจังหวะที่แบบมันมีโอกาสที่จะพลาดสูงนั่นเองครับเขาเลยจะเก็บไว้ใช้ในจังหวะเสี่ยงหนึ่งครั้งนั่นเองนี่คือ rank สูงก็จะคิดแบบนี้กันครับแล้วก็เอาแล้วครับจังหวะนี้ครับก็พยายามจะฝืนจบแล้วครับแต่ด้วยความที่โอ้โห rank จะไปร้อยดาวแบบนี้ครับเขาก็ไม่ให้เราจบง่ายๆครับก็เลยต้องพากันถอยออกมาก่อนครับแบบนี้ timing สิบนาทีก็ถือว่าได้คืนมาเยอะอยู่นะครับโอ้โหแบบเขาก็เสียให้เราเยอะมากครับด้วยความที่เขาเป็นเอรันดอร์ด้วยนะครับแล้วก็เหมือนกับว่าเกมเนี้ยเซตเขาควรจะได้ต้นเกมเราเนี่ยเขาออกมาเพราะว่าเราเป็นโบบารอนอย่างเงี้ยอ่าเราเราเป็นโบบารอนใช่ไหมมันมันไม่ได้ต้นเท่าเอรันดอร์อยู่แล้วซึ่งมันห่างกันเยอะอยู่แล้วสเกลต้นนะครับแต่ว่าเขาเหมือนจะมาเสียท่าให้กับเราเนาะแล้วรวมถึงกระทั่ง Florentino ที่ชนะเลนเบสด้วยเนาะแล้วก็ชนะเทนชนะอีกนิดด้วยนะครับแล้วเป็นจังหวะที่แบบเออเราดักคัดได้ดีหยิบมาเคาน์เตอร์รอจังหวะสองแล้วเล่นอย่างใจเย็นๆนะครับเกมนี้เราทำได้ตามแผนเนาะนะครับก็คือไม่ใช่การโม้การฟลุกหรือว่าอะไรนะครับแค่ผมอยากจะอธิบายให้คนดูฟังสักทีนะครับคนดูยังสงสัยกันอยู่ว่าฉีหรือฟอร์เรนเนี่ยสรุปฉีนี่มันแก้ทางฟอร์เรนยังไงครับคนดูเขาก็เคยพูดกันมาแบบยังไม่เคยมีคนพูคนดูเล่ากันมาใช่ไหมว่าแบบเอ้ยฉีแก้ฟอร์เรนคือความเป็นจริงแล้วมันไม่ได้แก้ครับมันแค่หยิบมาดักคัดได้นั่นเองอ่ะตอนนี้ครับเวทีที่ผมนั่งคุยกับคนดูอยู่ตอนนี้คือมันไม่มีอะไรนะครับและตัวเกมก็ยังไม่มีอะไรด้วยถามว่าทำไมพี่ไม่ไปช่วยเพื่อนล่ะครับเราควรที่จะ set wave ก่อนเล่นเสมอนะครับเผื่อมันมีโอกาสจะได้จบได้แล้วถามว่าทำไมพี่ถึงไม่เข้าไปเล่นนะครับแบบเพื่อนเขาก็เล่นกันอยู่ในจังหวะ late game แบบเนี้ยฉีไม่มี flick อย่าหาเล่นนะครับคือมันจะทอนได้เลยนะครับมันอาจจะทำให้เราพลิกเกมก็ได้นะถ้าเราพลาดนะครับแล้วจังหวะนี้เหมือน
เพื่อนมีคีปะมีคีป
creep กำลังจะเข้าครับแต่มามีเดินมาปิดแบบนี้ครับแล้วเหลือจังหวะน่าจะเข้าลองเล่นดูครับโอ้แต่ว่าพยายามอ้อมเข้ามาหาจังหวะเหลี่ยมครับแต่ก็ยังไม่มีเหลี่ยมให้เล่นแหละครับ rank แบบนี้ก็ safe มันดีครับถึงว่าเขาจะเสียสองอะไรเงี้ยก็ยังไม่ใช่งานง่ายครับที่จะเข้าไปจบแบบนั้นได้เขาก็รู้ครับและอลิสเนี่ยเป็นตัวที่เคลียร์ late ได้ดีมากๆเลยครับโอ้โหแล้วปล่อยถึง late นี่บอกเลยว่าไม่ดีครับมีปัญหาแน่นอนครับเบสก็ไม่ฉีก็เป็นตัวที่ไม่ชอบอลิสฮายาเตะก็เป็นตัวที่ไม่ชอบอลิสถ้าโหถ้าโดนใบมาทีนึงนี่ฉีเดินไม่ออกครับเป็นตัวที่แบบต้องเดินเข้าไปตีตีตีอยู่แล้วครับแต่ด้วยความที่เราก็
ทำมาดีครับต้นเกมแบบนี้ครับโอ้แล้วเหมือน myrmie จะโดนแล้วโอ้แล้วเหมือนโดนใบมาเหมือนกันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ออกรองเท้ากันซีซีมาครับตั้งแต่ต้นเกมเลยครับตอนนี้ซึ่งปกติบางทีเบสจะออกรองเท้าลด cooldown ไงรองเท้าเกาะไงถูกปะเจอฟอร์เรนเจออะไรเงี้ยเราก็ต้องออกรองเท้าเกาะแต่ว่าเกมนี้ผมไม่ออกนะครับเพราะว่าซีซีฝั่งตรงข้ามน่ากลัวครับก็เลยออกมาเป็นรองเท้ากันซีซีเลยนั่นเองครับแล้วก็ set item นะครับก็รองเท้ากันซีซี Spear Longinus นะครับเอามาเจอกับ Florentino ที่มี fighter ที่ออกเกาะมากกว่าสองชิ้นก็จะนิยมใช้ spear มากกว่า Broken เนาะแล้วก็มาด้วยดาบวีครับได้ข้างล่างลด cooldown เนาะต่อไปถึงด้านเกาะสะท้อนครับหรือว่าเพื่อนๆจะออกโอดินก็ได้นะครับแล้วก็ตามด้วยไกอานั่นเองครับเพราะว่าเวทเขาไม่ได้จัดจ้านอะไรนะครับเป็นตัวที่แบบตัดต่อให้เจ็บเฉยๆแล้วฉี่ก็เป็นตัวที่ sustain ได้ดีอยู่แล้วก็ควรที่จะเหมาะกับการออกไกอามากๆแล้วจังหวะนี้เบสเห็นจังหวะให้เขายืนซ้อนกันแล้วถอยหลังเอาแบบนี้ก็จะจะโชว์ผลักสามอีกสักหนึ่งรอบก็แต่ว่าเหมือนจะไม่ดีเท่าไหร่ไม่มีใครมองเบสเท่าไหร่จังหวะนี้เบสพยายามจะเล่นสุดเพราะว่ามันเป็นทีเด็ดทีขาดถ้าเบสจะจบเกมให้ได้แต่ก็ล้มลงไปครับแบบนี้ไม่ดีครับ solo rank ไม่ค่อยรู้ใจกันเท่าไหร่ครับโอ้โหอย่างร้าย
อันนี้ตึงจัดขอบคุณครับ
และตอนนี้ก็ได้สามทางเป็นสัญญาณสู่ชัยชนะ
สอนเล่นฉีหน่อยมันต้องหาจังหวะดีๆอะครับมันก็สอนกันยากอะมันต้องพยายามเล่นบ่อยๆฝึกฝึกผลักบ่อย
ใช่ครับเบสอาจจะสอน combo อะไรพวกนี้สอนกันได้ครับแต่ไอจังหวะเหลี่ยมผลักเข้ากำแพงไหนเนี่ยยาก
ๆแล้วเดี๋ยวเราก็จะจะจำได้นะว่าเราแบบทำยังไงอะไรเงี้ย
คือเพื่อนๆนึกภาพออกไหมเบสไม่สามารถจะมาบอกได้ครบทุกกำแพงว่าเอ้ยเพื่อนๆต้องผลักเข้ากำแพงนี้อะไรเงี้ยแต่ก็พอจะบอกได้บ้างแต่ถ้าเกิดว่าเอาจริงๆแล้วเพื่อนๆไม่รู้หรอกว่ามันมีตั้งกี่กำแพงเพื่อนๆต้องเล่นให้ผิดพลาดบ่อยๆจะได้รู้ครับ
เบสอย่างเบสเนี่ยเบสเล่นจนเมสส้มแล้วไงมันมันค่อนข้างชินนะเราต้องเล่นให้ชินก่อนเล่นให้ชินพอเราเล่นจนชินแล้วเราก็จะแบบความรู้สึกไปเองมีพื้นฐานจาก flicker ย่ำกระหม่อมมานะมันก็เลยเอามาปรับใช้กับฉีนะคนดูก็ทำได้ครับ
ใช่ครับคนดูก็ทำได้ครับอย่าเพิ่งคิดว่าตัวเองทำไม่ได้ครับผมก็มีสองมือเหมือนทุกคนนี่แหละแล้วผมก็จะใช้ใช้สองมือนี้แหละครับโอ้โหพาคนดูขึ้นโซโล่ขึ้นคอนขึ้นสูขึ้นร้อยดาวให้ได้จะเท่อยู่แล้วโถเอ้ยพูดติดอ่างเซ็งว่ะคนดูเอาใหม่แล้วกันไม่ตัดออกด้วยไปต่อครับกำลังเดือดครับไปกันต่อตอนนี้ครับหน้าที่ของเราก็ยังต้องมาเคลียร์เลนเหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆโอ้เป็น offlane นี่มันน่าเบื่อจริงๆเลยนะครับจะไปเดินเหมือน roam เหมือนอะไรเขาก็ไม่ได้ต้องกลับมาเคลียร์เลนก่อนนะครับอ่ะนั่นแหละครับก็คือใครอยากจะเล่น offlane ก็มาศึกษาช่องเบสได้นะครับรวมถึงทุกตำแหน่งด้วยนะครับผมจะทำให้ทุกคนขึ้นซูให้ได้ทุกตำแหน่งนะครับไม่ใช่แค่ offlane
ขอบคุณครับโบ๊ทวารอนโอ้โห
อ่ะมาครับตอนนี้ สิบสี่นาทีครับทีเด็ดทีขาดครับได้
ใจดีจังนะ
dark ตรงนี้เพื่อปิดเกมครับหรือว่าจะเสีย dark ให้เขาครับเกมนี้มีดราม่าหรือเปล่านะครับต้องมารอดูกันครับข้อผิดพลาดจะเกิดขึ้นของเราหรือว่าเขาจะมาพลาดให้เราปิดกล่องเกมนี้ครับก็ต้องมารอดูครับฝั่งตรงข้ามก็แพ็กกันแน่นครับเอายังไงครับตอนนี้คือด้วยตัวละครเขาว่ากินเราอยู่แล้วครับซึ่งเราไม่ควรจะประมาททุกกรณีครับแล้วก็ต้องมารอดูกันครับว่า จะเป็นยังไงนะครับในเกมนี้ครับ เอาแล้วครับคีปก็ส่งมาสามทางนะครับในแรงสูงๆก็จะพยายามเขาส่วนใหญ่เขาก็จะ set wave มาแบบนี้กันแหละครับเพื่อที่จะหาจังหวะขึ้นบ้านแล้วเนี่ยเห็นว่าเห็นว่าเวลาฉี่มันโดนแบบอลิสใบนะมันจะเป็นอย่างนี้เลยนะอันนี้คือผมยืนอยู่คนเดียวนะถ้าคิดดูใน fight ใหญ่ผมโดนใบแบบนี้ดิโอ้โหอะไรจะตามมาบ้างไม่อยากจะคิดเลยอลิสตัวเก่งนะครับผมบอกเลยว่าตัวเก่งจริงๆหยิบมาถูก
ห้องจะเกิดเพื่อนไปไหนกัน ถ้าเรา
draft ตอนนี้เขาก็หยิบมาถูก draft ครับแต่ว่าเหมือนฝั่งเราเล่นกันได้ดีกว่าในช่วงต้นเกมด้วยเขาเสียสามทาง
และด้วยความ
dark เกิดเบสก็มาเปิดไวเลยนะครับด้วยความที่แบบเออแชมป์ความเป็นผู้นำนิดนึงอ่ะเออแบบมาตีแต่เพื่อนก็มาตีตามเองครับโซโล่จะไปรอให้แบบเอ้ยมาทีละโค ยากครับทุกคนเราต้องมีเราต้องมาเปิดก่อนเลยเพื่อจะได้รู้เจตจำนงแล้วนะครับว่าเราควรที่จะทำอะไรเนาะและจังหวะนี้ได้ dark มาแล้วเหมือนพยายามจะหาเล่นครับฝั่งตรงข้ามจังหวะถอยเนี่ยนะครับจะเอาจบให้ได้กันแบบนี้โอ้อลิสพาวิ่งออกแล้วไปดักทางแบบนี้เราต้องไป set wave กันใหม่ครับไม่ดีครับ
ต้องเน้นคาเฟ่อะครับเบสคิดว่าต้องเน้นคาเฟ่ตัวเดียว
ใช่ครับพิษส่งเดียวของเขาตอนนี้ก็คือคาเฟนี่ในช่วง late ครับ
ถ้าเก็บคาเฟ่ได้ผมคิดว่าน่าจะจบได้นะ
นั่นแหละครับคือสิ่งที่ผมต้องทำให้ได้แล้วมาดูกันว่าผมจะทำได้หรือเปล่าแบบนี้ปุ๊บบอลลันเข้าไปเปิดครับแล้วเอายังไงครับพยายามจะส่งคลิปขวาเข้าให้ฝั่งตรงข้ามพะวงครับว่าเลนไหนดีแต่ว่าตอนนี้ wave บนเราเหมือนจะไม่ได้มาครับมาแค่กลางกับล่างแต่นั่นมันจะเพียงพอหรือเปล่าก็ต้องมารอดูกันครับแบบนี้แล้วพยายามจะหาจังหวะ flick เข้ามาผลักแบบเดิมเหมือนที่ทำตอนแรกครับแล้วเหมือนจะโดนรับ damage อยู่หนักมากแต่เข้ามาคัดคาเฟ่ครับเป้าหมายคือคาเฟ่ครับสับแข็งสับเคียวครับแบบนี้ขับแข็งเอามาไล่จะไปเคียวต่อครับคาเฟ่ก็คือคาเฟ่ครับตามที่เบสได้ลั่นสัจจะไว้ครับแล้วก็เหมือนช็อตนี้จะยื้อได้นานมากๆทำให้เขามาเสีย skill อยู่กับเบสคนเดียวสับของอยู่สองชิ้นครับแล้วเทนกระโดดเข้ามาแบบนี้แล้วป้อมกำลังจะแตกแล้วแวนการ์ดเข้ามาตีแบบนี้ครับโอ้โหอย่างร้ายนะครับแบบนี้
ผมเข้าไปล้วงคาเฟ่นะแบบต่อให้เราจะล้วงไม่ได้ใช่ไหมแต่ว่าเขาก็ไม่ได้ทำ damage นะก็เท่ากับเหมือนเขาก็ไม่ได้อยู่ใน fight อะแล้วผมก็แบบยื้ออะไม่ให้ไม่ให้เขาออกมาเล่นนะเพราะว่ามันมันแรงเราคาเฟ่อะโอเคครับเราก็ชนะมาได้นะ เกมนี้เบสจะได้กี่ดาว ปิ้งฟิวฟิว เล่นฉีให้ได้สองดาวนะครับนี่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อย่าเพิ่งครับทุกคนมาดูตอนสับของก่อนครับหลายคนอาจจะงงนะครับถามเบสเข้ามาว่าสับทำไมต้องเอาดาบวีกออกนะครับเพราะว่าถ้าเราเอาเกาะเกิดออกเนี่ยมันจะติดดาบวีกนั่นเองง่ายๆแค่นี้คนดูเข้าใจใช่ไหมครับ
แล้วถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับเส้นเสียงของคนทำคลิปหน่อยได้ไหมครับแล้วก็ฝากเติม rov ที่พ่อมด Clever Pay ใส่ Code MYRMie ศูนย์ศูนย์หนึ่งคนดูก็จะได้รับส่วนลดเพิ่มอีกนะครับส่วนเบสก็จะได้อยู่รอดด้วยนะครับถ้าเกิดว่ายังไงแล้วฝากด้วยนะครับวัยรุ่นย่ำกระมอม